คนเราทุกคน เกิดมาเบื้องต้นก็ต้องมีความโง่ เป็นธรรมดา พอเมื่อได้รับการศึกษาอบรม ทั้งทางโลกและทางธรรม ก็ย่อมจะมีความฉลาด ไปตามแง่แห่งการศึกษา แต่ถึงจะโง่หรือฉลาด เราก็ยังดี เพราะ ฐานสำคัญคือความเป็นมนุษย์ของเรา เรียกว่าเป็นฐานที่สูงสุดกว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดร่วมโลกกัน สัตว์บางประเภทแม้จะ มีร่างกายใหญ่โตยิ่งกว่ามนุษย์ แต่ใน พูดถึงเรื่องแง่อำนาจศาสนาบารมีก็ สู้มนุษย์เราไม่ได้ ในปัจจุบันชาติที่ครองร่างแห่งความเป็นสัตว์เป็นมนุษย์อยู่ด้วยกัน ฉะนั้นเท่าที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี้ จึงจัดว่า เป็นผู้ถึงพร้อมแล้ว ด้วยความเป็นมนุษย์สมบัติ มนุษย์สมบัติ ที่จะกล่าวไม่ให้พรากจากตัวของเราก็ได้แก่ อัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์ทั้งหมดนี้แหละ เรียกว่ามนุษย์สมบัติ พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไว้ว่าอิเฉมนุสสปฏิลาโภ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์นี้ เป็นของที่หาได้ยาก อันดับแรก อันดับที่สอง จิตถังมัจจานชีวิตัง เมื่อได้เป็นมนุษย์แล้วชีวิต ที่จะสืบต่อไปได้ในวันหนึ่งวันหนึ่ง ของความเป็นมนุษย์นั้นก็จัดว่าเป็นของหาได้ยาก ทีนี้แยกประเภทของมนุษย์ มนุษย์ที่ มีใจเป็นศีลเป็นธรรม ไม่ลืม คุณงามความดีที่ตนได้เคยสร้างมาจนถึงความเป็นมนุษย์ เมื่อได้อัตภาพ เป็นมนุษย์มาแล้ว ไม่ลืมตัว พยายามบำเพ็ญตน ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ชื่อว่าจะเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองไปในกาลข้างหน้า ตามพระบาลีท่านกล่าวไว้ว่าสโมโชติปรายโน แม้เราจะมืดมาในเบื้องต้น แต่ก็จะมีความสว่างไสวไปในกาลข้างหน้า คือเบื้องต้นเราโง่ ต่อมาก็มีความฉลาดเพราะการอบรมศึกษา ไม่สามารถจะปฏิบัติตนให้ดีขึ้นไปเป็นลำดับจนกระทั่งถึงขั้นดีเยี่ยมเป็นพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ มนุษย์ประเภทนี้เป็นมนุษย์ที่หาได้ยาก แต่ที่ได้มาเป็นมนุษย์แล้ว กลับพาร่างนี้ไปทำความเสียหายให้ล่มจม ไม่มีกำไรทั้งด้านโลก คืออยู่ในโลกก็ไม่ทำโลกให้เจริญ กลายเป็นคนขวางโลกไปที่ไหนทำความเดือดร้อนแก่บ้านเมือง แต่นั้นก็มีจำนวนไม่น้อย เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งร่างไม่ได้ทำประโยชน์อันใดเลย เช่นเดียวกับไม้ ที่อยู่ในป่าในเขาไม่มีใคร ไปนำมาทำประโยชน์ ตายทิ้งเกลื่อน กลาดอยู่ ตามป่าตามนก หรือตายยืนต้นหรือยังสดชื่นอยู่ก็ขาดประโยชน์ ไม้ประเภทนั้นไม่เป็นประโยชน์อันใด เลย คนที่ทำตัวให้ขวางโลก ยิ่งร้ายกว่าไม้ที่ไม่เป็นประโยชน์ เพราะไม้แม้เขาจะไม่เป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่ทำโทษแก่บุคคลผู้ใด สำหรับมนุษย์ ผู้ที่ไม่ทำประโยชน์แก่ตนแล้ว ยังเป็นผู้ทำความเสียหายแก่ตนและ ทำความเดือดร้อนแก่บ้านเมืองนี้ เป็นมนุษย์ ที่เรียกว่าประเภทขวางโลก มนุษย์นี้หาได้ง่าย มนุษย์ที่มี ความไตร่ความตรอง เป็นผู้ ที่รักคุณงามความดี รักทานรักศีลรักการอบรมจิตใจของตน ให้เป็นเพื่อความเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองมนุษย์ประเภทนี้เป็นมนุษย์ที่หายาก จึงเรียกว่ากิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภ ที่หาได้ยากในมนุษย์ประเภทนี้ ชีวิตจิตใจนั้น เมื่อยังมีชีวิตครองร่างอยู่ ก็ต้องมีเหมือนกัน คนชั่วก็อายุยืนมี คนดีอายุยืนก็มี คนชั่วตายเร็วก็มีคนดีตายเร็วก็มี แต่ชีวิตที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องต่อคุณงามความดีไปเป็นประจำนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยาก ไม่ใช่ชีวิตที่พาลมหายใจให้หายไปเปล่าๆในวันหนึ่งวันหนึ่งขาดไปทุกวันทุกวัน ไม่ใช่ชีวิตประเภทนั้น ชีวิตของผู้มีศีลมีธรรม รักคุณงามความดีนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยาก วันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้ทำคุณงามความดี เป็นเหตุให้ไม่สะดวกกายสบายใจ นี่คือชีวิตคนที่มีคุณธรรม ได้สั่งสม อบรมจิตใจของตนมาจนมีความเคยชินต่อคุณงามความดีเมื่อได้ทำแล้วอยู่ไม่ค่อยสะดวกสบายเมื่อได้ทำแล้วปรากฏมีความรื่นเริงบันเทิงในจิตในใจ นี่ชีวิตที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับคุณงามความดีเช่นนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยาก ในบทที่สาม จิตถังสัทธรรมสวนา การจะได้ยินได้ฟังธรรมะคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าก็เป็นของหาได้ยาก ความจริงแล้วธรรมะมีอยู่ทั่วไปแต่เราไม่สามารถจะหยิบยกธรรมะซึ่งมีอยู่ตามสถานที่ต่างๆเข้ามาเป็นเครื่องพร่ำสอนจิตใจของเรา จึงต้องอาศัยครูอาจารย์เป็นผู้แนะนำพร่ำสอน แล้วค่อยเข้าเข้าเข้าใจแต่วันเล็กวันน้อย ที่จะมีความสนใจใคร่ต่อการสดับตรับฟังธรรมเทศนา เช่นนั้นก็มีจำนวนน้อย หรือเป็นคนที่หาได้ยาก การฟังธรรมเพื่อความเข้าอกเข้าใจจริงๆก็หาได้ยากที่หาได้ยากทั้งผู้แสดงธรรม หาได้ยากทั้งผู้ที่จะสดับตรับฟังเพื่อข้ออรรถข้อธรรมนำมาแก้ไขตัวเองให้รับผลประโยชน์เท่าที่ควร ทั้งสองประเภทนี้เป็นของหาได้ยากด้วยกัน ธรรมะที่แสดงนั้นมีอยู่ทั่วไป คนที่ว่านับถือพระพุทธศาสนาก็มีอยู่ทั่วไป แต่ที่จะหาเอาหลักเกณฑ์จริงๆ เพื่อผลประโยชน์จากหลักของพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วนั้นมีจำนวนน้อย ไม่ว่าศาสนาใดๆ คนเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ก็ต้องอาศัยชื่อและนามของศาสนานั้นๆมาเป็นเครื่องพึ่งพิงจิตใจ แต่หลักของใจที่จะเชื่อต่อหลักธรรมจริงๆนำตนของตนให้ประพฤติปฏิบัติไปตามข้ออรรถข้อธรรมจนถึงแดนแห่งความสุขความเจริญประจักษ์ใจนั้นมีจำนวนน้อยและเป็นมัน ผู้ที่หาได้ยากอีกเช่นเดียวกัน การฟังธรรมมีสองประเภท ฟังธรรมจากครูจากอาจารย์หรือจากพระในสถานที่ต่างๆที่ท่านแสดงจะเป็นแสดง ทางวิทยุกระจายเสียงหรือจะแสดง เป็นธรรมะหรือจะแสดงในสถานที่ใดก็เรียกว่าการฟังธรรม นี่เป็นการฟังธรรมประเภทหนึ่ง แต่การฟังธรรมประเภทที่ยอดเยี่ยม เหมือนพระพุทธเจ้าทรงสดับธรรมพระองค์เดียวอยู่ในป่าในเขานั้น นี่เรียกว่าการฟังธรรมที่หาได้ยาก ดูพิจารณาไกล่กรองดูตามสภาวธรรมซึ่งเป็นหลักธรรมในหลักธรรมชาตินั้น จนเกิดความเข้าเข้าใจ สามารถแก้ไขหรือดัดแปลงพระองค์ให้เป็นไปตามจน รู้แจ้งแทงตลอดในเจยธรรมทั้งหลายกลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้เป็นศาสดาของสัตว์มีการฟังธรรมประเภทนี้เป็นการฟังได้ยากและหาได้ยากเลย ผู้ปฏิ ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักแห่งธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จนเกิดมีสติปัญญาพินิจพิจารณาและสามารถพินิจพิจารณา ในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วทั่วไปน้อมเข้ามาเป็นเครื่อง พร่ำสอนจิตใจของตนผู้นี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้หาได้ยาก การฟังธรรมประเภทนี้ เมื่อผู้สนใจใคร่ ฟังจริงๆแล้วสามารถจะถอดถอนกิเลสอาสวะซึ่งเป็นเครื่องหมักหมมอยู่ภายในจิตใจให้หมดสิ้นไปเป็นลำดับ จนถึงขั้นหมดสิ้นไปเสียจริงๆได้การฟังธรรมอย่างนี้จึงจัดว่าเป็นการฟังที่หาได้ยากและผู้ฟังธรรมประเภทนี้ได้ก็เป็นผู้หาได้ยากเหมือนกัน เมื่อเป็นผู้สามารถจะสดับรับฟังธรรมเทศนาในในหลักธรรมชาติคือความเกิดแก่เจ็บตายซึ่งมีอยู่ทั้งเขาทั้งเรา ดูความแปรสภาพซึ่งมีอยู่ทั้งต้นไม้ภูเขาและใบหญ้า ดินฟ้าอากาศ ให้เห็น เป็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอกันกับเรื่องกายเรื่องใจของเรา สามารถจะถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นตน ของจิตใจออกจากสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ได้กลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาภายในใจที่เรียกว่ากิโฉพุทธานุปปาโท การอุบัติขึ้นแห่งความรู้นั้นเป็นของที่หาได้ยากนี่จัดว่าเป็นการฟังที่หาได้ยากมาก ในบทที่สี่ท่านกล่าวว่ากิโฉพุทธานามุปปาโทการที่จะอุบัติตรัสขึ้นแห่งพระพุทธเจ้านั้นเป็นของหาได้ยาก นั่นเป็นพุทธะของพระพุทธเจ้าที่จะเป็นศาสดาสอนสัตว์ แต่พุทธะที่บริสุทธิ์ ผุดผ่องอย่างยิ่งภายในใจของเราซึ่งสืบเนื่องมาจากการสดับรับฟังในหลักธรรมชาติ อันต่อเนื่องมาจากการได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์เป็นภาคพื้นนี้ นี่ก็จัดว่าเป็นของหาได้ยาก พุทธะอันนี้เมื่อได้ผุดขึ้น เพราะอำนาจแห่งการ ฟังธรรม ย่อมเป็นพุทธะที่บริสุทธิ์เช่นเดียวกับพุทธะของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น จึงควรจะพยายาม อบรม บำรุงพุทธะ ซึ่งกำลังรู้รู้อยู่ณขณะนี้ ให้เป็นพุทธะพิเศษขึ้นมาเป็นลำดับเบื้องต้นก็เป็นพุทธะที่คลุกเคล้ากันอยู่กับอารมณ์ทั้งหลายไม่ว่าภายนอกภายใน โดยมากก็เป็นส่วนโทษ เข้ามาเพื่อแฝงจิตใจให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนให้รับความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ต่อเมื่อได้รับการซักฟอกอบรมด้วย การฟังธรรมเทศนาหรือการดัดแปลงตนเอง ก็จะค่อย มีความผ่องใสขึ้นมากับผู้รู้อันนี้ ผู้รู้อันนี้จะค่อยเปลี่ยนสภาพจากความอยากจากความคลุกเคล้าในอารมณ์ทั้งหลายนั้น ขึ้นมาได้เป็นลำดับ เบื้องต้นทางกายเป็นพุทธะที่สงบ คือมีความสงบเยือกเย็นประจำตน ให้ชื่อว่าพุทธะประเภทนี้กำลัง เข้าอยู่ในขั้นสมาธิ ขั้นอันดับต่อไปพุทธะอันนี้ได้มีความสงบเยือกเย็นภายในตนเองแล้วก็เป็นเช่นเดียวกับน้ำที่นิ่งไม่มีสิ่งใดรบกวน สามารถจะมีความผ่องใสภายในตัวเอง และผู้ต้องการ จะส่องมองดูเงาหรือขวากน้ำอสรพิษหรือสิ่งใดภายในน้ำนั้นก็เห็นได้โดยชัดเจน ลักษณะของปัญญาที่จะเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจากผู้รู้ที่มีความสงบ เยือกเย็นอันเด่นดวงภายในตัวเองนี้ ก็ย่อมเป็นเช่นเดียวกับน้ำที่ใสสะอาดนั่นแหละ เมื่อพุทธานี้ได้ค่อยฉายแสงออกมาเป็นความความเฉลียวฉลาด ภายในตนเองและจนสามารถ ฉลาดรอบตัวแล้ว พุทธานี้จะกลายขึ้น ตัวขึ้นมาเป็นลำดับเป็นพุทธะที่ฉลาด นอกจากพุทธานี้เป็นความสงบเยือกเย็นแล้วพุทธานี้ยังมีความเฉลียวฉลาดรอบคอบในตัวเอง จนสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นเสี้ยนเป็นหนามหมักหมมอยู่ภายในจิตใจของตนได้เป็นลำดับลำดับและถอดถอนได้โดยสิ้นเชิง กลายเป็นพุทธะ ที่ว่ากิจโฉพุทธานุมุปปาโทขึ้น ได้แก่เป็นพุทธะที่บริสุทธิ์ผุดขึ้นภายในใจซึ่งเคยเศร้าหมองมาเป็นเวลานาน ให้สิ้นพยศหมดความกังวลใดๆทั้งนั้น มีพุทธะนี้เป็นพุทธะที่หาได้ยาก ตามหลักธรรมที่กล่าว มาในสี่ข้อ เบื้องต้นมากิจโฉวุฒะ มนุษย์ปฏิลาโภ การเป็นมนุษย์ ได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นอัน ของหาได้ยากในอันดับแรก ชีวิตของบุคคลที่เป็นมนุษย์นั่นก็เป็นของหาได้ยากในอันดับสอง ฐานแห่งความเป็นมนุษย์และชีวิตเป็นรากฐานอันสำคัญมีอยู่แล้ว และได้ฟังธรรมเทศนา ซึ่งเป็นของแท้ของจริงด้วยความสนใจใคร่ต่อธรรมจริงๆนั้นเป็นของหาได้ยาก ในอันดับสาม และ การฟังธรรมโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นของมีอยู่ทั้งภายนอกภายใน กายภายในใจของตนเองโดยทางปัญญานี้จัดว่าเป็นของที่หาได้ยาก แผนกหนึ่งในอันดับสาม อันดับที่สี่ ได้แก่พุทธะ ที่เคยคลุกเคล้ากับอารมณ์ทั้งหลายสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อใจ ได้หมดสิ้นไปโดยลำดับ เพราะอำนาจแห่ง ปัญญาที่มีความเฉลียวฉลาดรอบตัว นี่พุทธะอันนี้เป็น ของที่หาได้ยากในอันดับสี่ เป็นพุทธะที่มีคุณค่าเหนือสิ่งใดๆในโลกนี้ เป็นผู้พ้นแล้ว จาก ห่วงแห่งทุกข์ทั้งหลายซึ่งมีความเกิดเป็นแบบ เกิดนั้นคือรากฐานแห่งความทุกข์จะตามมาทุกด้านทุกทางเช่นเดียวกับต้นไม้ เมื่อผลิขึ้นมา หรือ แตก เม็ดขึ้นมา ก็ปรากฏต้นขึ้นมา กิ่งก้านสาขาก็จะค่อยตาม มาทีหลัง ลักษณะของความเกิดก็เช่นเดียวกัน แต่เมื่อพุทธะนี้ได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว ก็เป็นอันทำลาย บ่อแห่งกังวลทั้งหลายมีความเกิดเป็นต้น นั่นแหละพุทธะของพระพุทธเจ้าเมื่อได้ผุดขึ้นในพระทัยของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นผู้วิเศษเช่นนั้น จากพุทธะที่เคยได้เศร้าหมองเคยเป็นของอับเฉามาเป็นเวลานาน สาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันกลายเป็นสาวกที่บริสุทธิ์พุทโธตามเสด็จพระพุทธเจ้า ให้เข้าถึงพระนิพพานได้ พุทธะของเราเมื่อนำธรรมะ ซึ่งเป็นธรรมะที่เคยได้รับผลมาแล้วและรับรองโดยแน่นอนจากพระพุทธเจ้ามาชำระจิตใจของตนก็จะกลายเป็นพุทธะที่ แน่นอนและที่บริสุทธิ์พุทโธเช่นเดียวกับพุทธะของพระพุทธะของพระพุทธเจ้า เป็นผู้หมด ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงกลายเป็นใจที่วิเศษ ประจักษ์กับใจของตัวเองโดยเฉพาะ จะอยู่ก็ดีจะไปก็ดี จะตายก็ดี ไม่เป็นเครื่องกังวลหรือไม่เป็นอุปสรรคใดๆที่จะสามารถเหยียบย่ำพุทธะนี้ให้กลายเป็นของเศร้าหมองหรือไปคลุกเคล้ากับอารมณ์ทั้งหลายได้อีกต่อไป ขอให้บรรดาทุกท่าน ที่มีความสนใจใคร่ต่อ <coughs> อัตต่อธรรมและใคร่ต่อการจะลื้อฟื้นตัวเอง ให้เข้าถึงแดนความเจริญอย่าได้มองข้ามตัวเองและหัวใจของตัวเองซึ่งกำลังจะเป็นของมีคุณค่าอยู่ในขณะนี้ พยายามอบรม อันใดจะขาดเหลืออันใดจะบกพร่องหรือเอ็นเอียงไปบ้างขออย่าให้การบำเพ็ญทางด้านจิตใจของเราได้บกพร่องไปบ้าง เรื่องของโลกเป็นธรรมดามีการได้การเสียการเกิดการดับการแตกสลายทำลายเป็นธรรมดาไม่ว่าภายนอกไม่ว่าภายใน ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราไม่ว่าคนใกล้ชิดสนิทไม่ว่าคนห่างไกล ไม่ว่าโลกไหนๆ จะต้องมีความแตกสลายทำลายเป็นธรรมดา แต่ยังไงขออย่าให้จิตใจของเรากับธรรมะได้เหินห่างจากกัน พยายามบำเพ็ญ จิตใจของเราให้มีความแน่นหนามั่นคง ด้วยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแม้ร่างกายจะแตกก็สักแต่ว่าการแตกสลายแห่งร่างกาย ส่วนจิตใจที่ได้บรรจุไว้ซึ่งธรรมอันมีคุณค่าแล้วใจนั้นจะกลายเป็นใจที่มีคุณค่าหากเราไม่พ้นจาก กำเนิดแห่งการเกิดแก่เจ็บตายแล้วเราจะไปปฏิสนธิวิญญาณในที่ไหนเราจะกลายเป็นคนมีคุณค่ามีราคาเพราะอำนาจธรรมซึ่งเป็นของมีคุณค่า ห้อมล้อมลึก รักษาจิตใจของเรา เราจะเป็นคนมีคุณค่าตลอดไปจนกระทั่งถึงแดนอวสานคือนิพพาน อันเป็นของธรรมมันมีคุณค่ายิ่ง ดังนั้นในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอให้ ขอวิงวอนคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายได้ถึงแดนแห่งความมุ่งหวังโดยทั่วหน้ากัน เธอ